สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอจอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ
ทั้งหมดเป็นเพราะแก ตอนที่ 42 สุดตะลึง ถ้าไม่มีแกก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ <laughs> ฉันอุตส่าห์แกล้งเล่นละครทำเป็นชมเชยอาหารหวานของบังโจคิริโกะและเซเรนุยัง แกทำให้ฉันต้องกลายเป็นตัวตลกพูดจาบ้าๆบอๆฉันคือโอทานินิจิโดสุดยอดนักชิมอาหารนะ แกทำฉันแสบนัก แสบนัก ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะฮะฮะ หัวเราะอะไรไอ้เซสวะ
ไม่มีใครห้ามโอทานิเลย ทุกคนโมโหในท่าทีเย่อหยิ่งของอากิยามะ
หยุดทำบ้าๆสักทีคุณโอทานิ พวกแกอย่ามาดูถูกฉันนะ อย่าอาละวาดเซ่ คิดว่าฉันเป็นใครกัน ผมขอสั่งให้กรรมการโอทานินิจิโดออกจากสนามแข่ง ฮะ
เอ๊ะ
ออกจากสนามแข่ง ไล่กรรมการออกเหรอ <laughs> โอทานิ แกเผยธาตุแท้ออกมาชกฉันแบบเนี้ยเท่ากับว่าแกแพ้แล้ว <laughs> ฉันคนนี้แพ้มัน รีบออกไปซะ ออกไปนอกสนาม น่าตกใจจริงๆกรรมการโอทานิโกรธใหญ่เลย เขาขึ้นคอมผู้แข่งขันอากิยามะแล้วก็ชกใหญ่จนถูกไล่ออกนอกสนามไปซะแล้วครับ <laughs> ออกไปเร็ว ทำอะไรนะครับจู่ๆก็ชกผู้แข่งขันแบบเนี้ย <laughs> ไอ้พวกบ้าว้า หยุดนะ ฟังให้ดีมันยังไม่จบหรอก เจ้านี่ รีบออกไปเร็ว ยังไม่จบหรอก หยุดบ้าสักที เชอะ งั้นต่อจากนี้จะเป็นการชิมของกรรมการทั่วไปนะครับขอโทษที่ให้รอครับทุกคนเชิญเลยครับ เสียใจด้วยนะโอทานิ ต่อให้แกดิ้นรนยังไงการแข่งขันเนี่ยก็เป็นของฉันอยู่แล้ว ดูซะ คนดูพวกนี้ทุกคนจับจ้องแต่ไข่เลือดของฉัน อันดับแรกต้องลองชิมไข่เลือดของอากิยามะ ทางโน้นไง เร็วเข้า เดี๋ยวไม่ได้กินแล้วก็ขาดใจตายแน่
หมายความว่าไงกัน ฉันก็กินของหวานของพวกเราอยู่แล้ว ทำไมต้องถือไข่เลือดของอากิยามะไว้ด้วย
ฮะ ดูเหมือนว่าจะถูกใจไข่เลือดของฉันมากทีเดียว พูดง่ายๆก็คือ พวกเขากลัวว่าถ้าไม่ถือเอาไว้แล้วก็จะถูกใครหยิบฉวยไปไงล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า นี่เป็นคลื่นฝูงชนที่รุนแรงจริงๆครับ ในที่สุดอาหารชุดสุดท้ายก็ทยอยหมดลงไปแล้วครับ กรุณาอย่าผลักเข้ามาครับ มีส่วนแบ่งของทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ครับอย่าผลักเข้ามาครับ การแข่งขันรอบสุดท้ายในวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วครบกระบวนการแล้วนะครับที่เหลือเพียงแค่ให้คะแนนเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะผลการตัดสินก็จะออกมาแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคะแนนที่ผ่านมาของผู้แข่งขันทั้ง3คนเป็นยังไงกันบ้าง คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดก็คือ ผู้แข่งขันโกบังโจคิริโกะ ได้124คะแนนครับ อันดับ2ได้93คะแนนคือผู้แข่งขันยังเซเรนุครับ และผู้แข่งขันอากิยามะจาง ได้33คะแนนเป็นอันดับสุดท้ายครับ เงื่อนไขที่1ของรอบสุดท้ายคืออาหารแป้งมีครับ และคะแนนของรอบอาหารหวานนี้ที่ได้รับจากกรรมการทั่วไป100คนและกรรมการงานแข่งขัน15คนจะถูกบวกเพิ่มเข้าไปครับ กรรมการทั่วไปมีสิทธิ์ให้คะแนนได้คนละ1คะแนนและกรรมการของงานแข่งขันมีสิทธิ์ให้คะแนนคนละ10คะแนนครับ คะแนนรวมของรอบที่1อาหารแป้งมีและรอบที่2อาหารหวานหากผู้ใดได้คะแนนสูงสุดก็จะได้รับการตัดสินว่าเป็นที่1ในญี่ปุ่นครับ เอาละครับ งั้นจากนี้ไปจะเป็นการให้คะแนนของกรรมการทั่วไปครับผลการตัดสินจะออกมาแบบไหนกัน เริ่มแล้วครับขณะนี้บอร์ดคะแนนไฟฟ้าเริ่มขยับแล้วครับ ผู้แข่งขันอากิยามะจางทำไข่เลือดนกพิราบครับนับว่าเป็นของหวานที่น่าทึ่งมากกรรมการถึงกับพูดว่าสามารถชดเชยความล้มเหลวของอาหารแป้งหมี่ได้อย่างเหลือเฟือเลยทีเดียวครับผลสุดท้ายจะมีการพลิกล็อกครั้งใหญ่หรือไม่ ส่วนผู้แข่งขันโกบังโจคิริโกะทำแตงโม3ชั้นครับนี่เป็นอาหารที่มีเทคนิคและรสชาติอย่างมาก ซึ่งทั้ง3ชนิดมีความแตกต่างกันทั้งความหวานความข้นและความอิ่มของผู้กินเธอจะรักษาคะแนนสูงสุดไว้ได้ไหม และผู้แข่งขันเซเรนุยัง ก็ทำมะละกอพุดดิ้งปิ้งใส่ท่อรังไข่กบครับ อาหารแบบนูเวลซิโนวาที่มีวิวัฒนาการเรื่อยมาจะมีผลกับกรรมการยังไงคะแนนสูงสุดคือเป้าหมายของเธอครับ โอ้นั่นมันคะแนนออกมาแล้วครับ หาผู้แข่งขันโกบังโจได้13คะแนน ผู้แข่งขันยังก็ได้13คะแนนเท่ากันอะไรกันครับเนี่ย และผู้แข่งขันอากิยามะได้74คะแนน74ใน100คนให้คะแนนกับอากิยามะครับ ผู้แข่งขันอากิยามะจางได้คะแนนเหนือกว่าผลรวมคะแนนออกมาเหนือกว่าครับ ฉันได้13คะแนน ไม่จริงนะ ชิ ฉันน่าจะได้100คะแนนนี่นา น่าเซ็งชะมัด งั้นกรุณาบวกคะแนนนี้รวมกับคะแนนที่ผ่านมาด้วยครับเอาละครับผลจะออกมาเป็นยังไงกันแน่ นี่มันคนแรกคือผู้แข่งขันโกบังโจบวก13คะแนนกับ124คะแนนได้เป็น137คะแนน ต่อไปผู้แข่งขันยังได้คะแนนรวม106คะแนน ขยับขึ้นมาเป็นที่2แล้วคะแนนรวมของผู้แข่งขันอากิยามะจางซึ่งเป็นที่จับตามองคือ107คะแนน อากิยามะเชื่อมั่นมากถ้าเกิดพลิกล็อกแล้วก็คะแนนของเขาซึ่งถูกตีห่างในรอบอาหารแป้งนี้อาจจะแซงขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในรอบอาหารหวานนี้ก็ได้ครับ ไข่เลือดนกพิราบช่างเป็นของหวานที่น่าทึ่งจริงๆ คะแนนต่างกับผู้แข่งขันบังโจคิริโกะเพียง30คะแนนเท่านั้นแบบนี้ชักจะไม่แน่ใจแล้วล่ะครับ ได้เวลาให้คะแนนของกรรมการงานแข่งขันแล้วครับขอเชิญทุกท่านเลยครับผม คะแนนชี้ขาดคะแนนที่กำหนดผู้เป็นที่หนึ่งในญี่ปุ่นเริ่มขึ้นแล้วครับผม คะแนนจากกรรมการงานแข่งขันจะเป็นยังไงอากิยามะจะสามารถพลิกขึ้นมาชนะได้หรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.